สุดยอด อีกนิดเดียวฮะเพลงคำสัญญาครับ
ครับ
สัญญาไปนะฮะ อย่าลืมนะฮะ โอนเงินมาในบัญชีนะครับ
ใครร้องไม่ได้ก็ต้องร้องใครร้องได้ก็ไม่ต้องร้อง
นิดเดียวนิดเดียวท่อนเดียว ไม่นานไม่นานฮะ เพลงนี้ก็เราก็จะปิดเสียงนะครับ
เออ อะไรสัญญาทุกอย่างไอ้คนนี้เป็นใครวะเนี่ย
คนนี้
มานี่ออกมานี่ ดูทำดิ
โอ้คนนี้เพื่อนเรารุ่นไหนวะเนี่ย
อะไร อะไรเนี่ย
มาแล้วครับมาแล้วครับ คำสัญญานะครับ
ครับ
คำสัญญา
กราบ
อ่ะมันมันยังไม่ไม่ไม่จากนะ แต่เราร้องเพื่อเป็นอะไรอ่ะ
ได้ครับผม
อ่าเพื่อเป็นราคีกับพวกเรา
กราบกราบ ครับผมเป็นลาคีเหรอ อะไรนึกว่าเป็น เป็นลาส่งราศีอะไร เป็นลาคี ไอ้พูดอย่างนี้กูดีดียอมยอมรับออกมานี่ ถอดเกงก่อนด้วย กลัวเกงไหนเปียก อะไรไม่ว่าเกงไหนเปียกสำคัญ
พอดีเราต้องปิดเสียงด้วยเนาะอ่าโอเคโอเคของของของอินโดจีน
ครับผม เกงไหนเข้าหัวไว้โดน
ของอินโดจีนอินโดจีนโอเค เบะเบะเบะ
โอ้ยเพลงนี้ใหม่มากนะเพลงเนี้ย เมื่อสามสิบปีแล้ว อ่ะกระทืบเท้าได้นะครับผมบางทีจะพังกันตอนนี้ เริ่มขยับขยับกูเก่งๆเนี่ยกูตกท่อเนี่ยกูเก่งอย่างนี้เลย
ก่อนจากกัน ขอสัญญา ฝากประทับตึงตา จนกว่าจะพบกันใหม่ โบกมืออำลา สัญญาในหัวใจเพราะความรักที่ถึงห่วงใย
อ่ะมือมามือมา
ด้วยใจมุ่งมั่นคง
ไม่ทำแบบในมิวสิกไงกูเอามัน
ด้วยความดี นั้นฝังตรึง จากไปแล้วคำหนึ่ง
เออมั่วไปเถอะ ถึงว่ารักดวงใจ
จึงประทับดวงใจ อย่าได้ลืมเลือนสัญญากันไว้อย่างไร
กันไว้อย่างไรเฮ้ยอย่าบังหน้ามองไม่เห็น
ขอให้เรามั่นคงจิตใจ ก้าวไปสรรสร้างความดี
กูอยู่ล่างกูจะโดนตีนกูไม่กล้าอยู่
สบายดีตามองขนาดนี้เหลือเฟือเลย
ชื่อชื่อจุดโทษเหรอ บัวเลยนะ
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เราจากกัน
จากกันตอนไหนวะไม่เห็นด้วย
ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกันไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
ครับผม ร้องเพลงไงเราบอกให้ปลดปล่อยเต็มที่
หากแผ่นดิน
เกือบได้เยี่ยวแตกอะ
ไม่ฝังกายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้อมกายยิ้มสู่ฝันฝ่า ลอยลักดวงใจ มันในคำสัญญา สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ไอ้พวกนี้มันเล่นเวฟกันเหรอวะเนี่ยกูเนี่ย
ไปยืนกันไปยืนกับเพื่อนลูก
ไหน กูต้องรีบลงแล้วเนี่ย กูนานไม่ได้ โอ้ดูขยับเท้าใหญ่เลยอ่ะ
ไปยืนกับเพื่อนลูกความสุขเท่ากัน
เดี๋ยวนี้มันยังไม่ขึ้นเลย ช้าๆจะรีบไปไหน เอาเหรอ เดี๋ยวเอาใหม่ เอายัง
โอ้เพื่อนเอ๋ยเคยร่วมสนุกกันมา แต่เวลาต้องพาให้เรา
เราเจอกัน
ไม่นานหรอกนะ เราคงได้มาพบกัน ไม่มีสิ่งใดขวางกัน เพราะเรามันในสัญญา
สายัน
หากแผ่นดิน ไม่ฝังตายจะสุขจะทุกข์เพียงใด น้องกายยิ้มสู่ฝันฝ่า ลอยลักดวงใจ มันในคำสัญญา
สายัน
สร้างสรรค์เพื่อมวลประชา นี่คือสัญญาของเรา
ขออีกรอบได้ไหม มันจะล่มแต่เมื่อกี้แล้ว แก้ตัวไม่แก้ผ้า เออดูข้างหน้าเนี่ยมีมีมีแดนเซอร์อย่างนี้ด้วย
ขอบคุณมากครับ พอดีนักดนตรีกระซิบเสียงมาว่าสี่ทุ่มแล้วใช่ไหมครับผม
มันเริ่มจะย้วย
สี่ทุ่มแล้วครับก็จบนะฮะจบ เราจะร้องเพลงคำวอนก่อนลาก็เกรงใจ